เหมย เด็กผู้หญิงคนนึงที่มีความต้องการอยากได้สิ่งอำนวยความสะดวกและเครื่องมือสื่อสารเหมือนกับเด็กคนอื่น ๆ ในยุคสังคมออนไลน์ในโลกปัจจุบัน
เหมย มาช่วยแม่เก็บพริกหน่อยลูก
ได้จ้า อ้าวเหมย ไปเล่นด้วยกันไหม ไม่ล่ะเราต้องไปช่วยแม่อะ แม่หนูอยากได้โทรศัพท์อ่ะ
โอ้ยลูกแม่จะเอาเงินที่ไหนซื้อให้ลูกล่ะ แม่เป็นแค่คนดูแลสวนเขา เลี้ยงวัวเลี้ยงควายให้เขาขอเวลาแม่หน่อยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่เก็บเงินได้แล้วแม่จะไปซื้อให้หนูนะลูก
ค่ะ
เหมย แม่มีอะไรจะให้ นี่ไง
ว้าวโทรศัพท์ลูกดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะแม่
ใช้ดีนะลูกนะ
อ้าวเหมยไปรอด้วยสิ ปลาเซียดูสิเราได้โทรศัพท์ใหม่ด้วย ว้าวดีใจด้วยนะ
ว้าว
ขอบใจมาก ไปเข้าเรียนกัน
เอ๋ยเธอมีเฟซหรือยังอ่ะ
ยังอ่ะ
เธอเดี๋ยวเดี๋ยวสมัครให้ไหมมีผู้ชายหล่อหล่อ
เอาสิ
ผู้ชายคนนี้อย่างหล่อเลยจะเป็นเพื่อนใน
หล่อเลยอ่ะเหมย
ฉันฉันฉันไปเจอฉันไปเจอเขาที่สวนสาธารณะที่สวน
ไปห้างคอมพิวเตอร์กันไหมไปหารายงาน ไม่ล่ะ ฉันจะอยู่กับพวกนี้อ่ะ เหมยเปลี่ยนไปนะตั้งแต่ติดโซเชียลอ่ะ เหมยไม่เคยสนใจพวกเราเลยการเรียนก็ไม่ค่อยสนใจแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ ใช่
ใช่
โซเชียลทำให้เหมยมีนิสัยที่เปลี่ยนไป
ฮัลโหล อ๋อมีประชุมเหรอเอาไม่รู้เลยไม่เห็นลูกบอกเลยอ่ะ เหมยไม่ได้บอกอะไรเลยเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแค่นี้แหละ
เอาเป็นว่าโรงเรียนเปิดให้ใช้
เออครูคะ
อ้าว
น้องเหมยไปไหนแล้วคะ
อ้าวมีอะไรลูก
ครูคะเหมยทักมาขอความช่วยเหลือค่ะ
เอ้ามีอะไรลูกยังไงดูที่ไหนไหน
ทำอะไรลูก โอ๊ย ไหนไหนไหนลูกเหมย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอังเปาไปบอกพอก่อนเร็วไปวิ่งไป
ค่ะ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  ไปเลยลูกไหนไปทางไหน
จะถึงแล้วนี่ไงจะถึงแล้ว
ไหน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 แม่ดูหน่อยดิ
นี่ค่ะแม่นี่ค่ะ
โอ้ขับไปอีกนิดนึงคุณครูขับไปอีกนิดนึง ไหนไหนลูกลูกถึงไหม
ค่ะ บริเวณนี้ค่ะนั่นค่ะ
ไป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 คุณครูมา
ได้ยินเราไหม
เหมยลูก
ถ้าได้ยินตอบหน่อยเอ้ย
ได้ยินแม่ไหมลูก โอ๊ย เหมย ได้ยินแม่ไหมลูกเหมย โอ๊ยลูกจริงๆด้วยลูก แม่เป็นห่วงลูกแทบแย่
ระวังระวังนะ เหมยแม่จะเป็นยังไงบ้าง ใช่แม่ ไม่ค่อยสบายอ่ะฉันน่ะอยากหารายได้ช่วยแม่แต่ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยสิผอ.กำลังหาคนช่วยขายผักอยู่นะเธอลองดูไหมแล้วต้องทำยังไงบ้างอ่ะ นี่ไงโทรศัพท์
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ เหมยคิดได้ว่าโซเชียลทำให้เขาตกอยู่ในอันตราย แต่ในทางเดียวกัน โซเชียลก็ทำให้เขารอดจากอันตรายได้เช่นเดียวกัน และในตอนนี้ เหมยกลับมาตั้งใจเรียนและเป็นแม่ค้าออนไลน์ จนมีรายได้เข้ามาจนประสบความสำเร็จ โซเชียลหากเราใช้ในทางที่ถูกต้องและพอควร ประโยชน์จะเกิดกับเราจนไม่มีวันสิ้นสุดและประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกันกับเหมย Let's use media wisely.